จานถ่ายคลิปถ่ายคลิปนะ
ไปยิ้ม
อ่ะ
พี่ขอสั้นๆเป็นไงบ้างวันนี้เจ็บตัวอะไรตรงไหนไหม
ก็เจ็บขานิดนึงครับ
ตั้งแต่ยกไหนอะ
ก็โดนยกแรกเลยครับ
อ๋อยกแรกที่เราเหมือนสะดุ้งก็เจ็บเหมือนกัน
ครับผม
พี่เขามีอะไรน่ากลัวมากผมก็
ก็มีหมัดนั่นแหละหมัดก็หนักอยู่ครับแต่ก็แก้ทางมาบล็อกอย่างดี
หมัดกับ อืม แล้วช่วงไหนที่เราเริ่มมั่นใจแล้วว่าน่าชนะ
ก็ยกปลายยกสามนะครับ แล้วก็ยกสี่ครับ
แต่พี่เขามีอาการใช่ไหม
ครับผม
พิกัดน้ำหนักเนี่ยตอนนี้โอ้โหเรา110แต่ทำไมตัวเราใหญ่จังเราทำได้เท่าไหร่บ้างเนี่ยน้ำหนัก
ก็ตอนนี้ก็น่าจะต่ำก็110แล้วครับ
110ตอนนี้คือขั้นต่ำนี่110เลย
ครับผม ครับผม
แล้วไฟนี้นี่มีเงินสนับสนุนอัดส่งอัดฉีดอะไรจากใครบ้างไหม
ก็มีครับ
เอ่ยได้ไหมมีใครบ้าง
ก็หนึ่งจตการ
พี่ดอนจำได้ไหม อ่า
50,000
หนึ่งจตการ 50,000
แล้วก็หนุ่มบางกะดี
ครับหนุ่มบางกะดีเป็น60,000ละ
60,000
แล้วก็เซเบสเชียงใหม่อีก 20,000
ครับ โอ้เท่ากับ80,000
ครับ
80,000 บาท
อ๋อนี่คือก่อนชกเลยใช่ไหม
80,000 ก่อนชกก่อน
อันนี้ไม่รวมหัวหน้าค่ายเลย
อ๋อคือตอนนี้ 80,000 บาท
เป็นแสน น่าจะเป็นแสนนะ
ครับผม
โอ้เป็นไงบ้างอยากพูดอะไรถึงคนที่อัดฉีดเราหน่อยครับ
ก็ขอบคุณพี่ๆแฟนมวยทุกคนครับที่อัดฉีดผมในวันนี้ครับไฟต์ต่อๆไปผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับ
ตั้งเป้าไว้ขนาดไหนอยากจะมีเจอกับใครไหมหรือว่าอยากจะชิงแชมป์หรือยังไง
ก็อยากจะขอชิงแชมป์สักเส้นนะครับ
ต้อง112อะเด็
พิกัดเท่าไหร่
ได้
ต้อง 112เพราะ 108ทำไม่ได้แล้ว
112 ก็ได้ ครับผม
พี่ดอนเป็นไงบ้างวันนี้
ก
พอใจผลงานไหม็พี่
คิดว่าเขาดีในระดับหนึ่งนะก็
อืม
แต่ว่ายังมีโครงเคงอยู่
ครับ
เวลาเดินมวยยังมีลูกก้มลูกตกใจอยู่
ต้องแข็งแรงมากกว่านี้หน่อย
ครับผมครับ
นะครับ
แต่ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งครับ
เออ
112ที่น้องคิดว่าอยากจะได้ชิงเป็นไงบ้าง
คิดว่า 112ผมว่าตอนนี้น่าจะเบาไปนิดหนึ่งแต่ว่าใกล้ไปผมคิดว่าน่าจะได้
ครับให้เต็มเวทก่อนตอนนี้เรายังไม่เต็ม112
ครับผม ครับ
สักกี่ไฟต์อะพี่
ไฟเดียวผมว่าน่าจะได้เลย
เพราะเด็กกำลังโตเลยนะพี่นะ
อ๋อ อ่าเอาฝากให้มวยหน่อยพี่
ครับ
โอเคผมก็ฝากค่ายมวยส.บุญมีฤทธิ์นะครับก็ จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดแต่ไม่ว่าตัวผมหรือว่านักมวยก็พยายามออกไปให้มีคุณภาพครับผม
ครับ
โอเคขอบคุณ
อ่ะ
เอาละครับขอบคุณมากครับ
มากครับผม
ไปยิ้มฝากนิดนึงช่องทางการติดต่อเห็นชอบเล่น
ไปเยี่ยม
TikTok นี่ TikTok ชื่ออะไรอ่ะ
ก็ TikTok ก็แป๊ะยิ้ม ส.บุญมีฤทธิ์ครับ
อ่า
ถ้าไม่พบก็ณัฐวัฒน์ผู้หมอภาษาอังกฤษครับผม
ในนั้นจะมีอะไรบ้างใน TikTok ของไปยิ้ม
ก็มี
ไลฟ์สไตล์
การซ้อมมวยอะไรแบบนี้ครับ
อ่า
ครับผม
มีอะไรที่เราจะอยากจะขายอ่ะมีอยากจะทำอะไรให้มันเป็น
แล้วก็
TikTok อ่ะลองทำดู
แต่สอนมีสอนเต้นด้วยนะมีสอนเต้นด้วย
เอ้า เต้นยังไงเต้นยังไง
ใช่ไหมใช่ไหม
เต้นยังไง
เอาสัก step หนึ่ง step หนึ่ง step หนึ่งเร็วเร็วเร็ว
ตั้งแต่เร็วอ่ะทำไงนะทำยังไงทำไงแล้วสอนยังไงอ่ะ
อันนี้คือเต้นยังเต้นแล้วใช่ไหม
ยัง
ยัง
อ๋อยังไม่เต้นนึกว่าเต้นแล้วเอาสักหน่อยนึง
เอา สอนยังไงสอนยังไงเอาไม่เป็นไรนะสอนได้
เอาเลย
ก็
สักอย่างนะ
อ่า
อ่ะแค่ยิ้มสักอย่างอ่ะ
ไปไปไป
ไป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 
ไม่ดีกว่า
เอาไม่ดีกว่าอันนี้เต้นแล้วเต้นแล้วเต้นแล้ว
เอาโอเคครับเอาเป็นกำลังใจให้น้องครับผมอนาคตเนี่ย112 ปอนด์เข็มขัดเขาจะได้มาครอง